เอกลักษณ์ ทุกอย่าง
เตรียมนึ่ง ข้าวสวยมากดูสิทุกคน
อุ้ยข้าวสวยมากเลยอ่ะ
เห็นไหม ข้าวสวยมากเลย
ใครสนใจข้าวไหมคะ
อ่ะ เดี๋ยวให้ไปดูตอนที่นึ่งเสร็จ
กินอย่างนี้
ดูสิ ข้าวสวยมาก
ใช่ค่ะ หอมมากค่ะ
สีดูสิ ดูสิ ข้าวสวย ดูสิ
ข้าวสวยมากเลยค่ะ อ้าวที่ตักข้าวไปไหนคะ
ที่ตักข้าวเออ
เจอแล้วค่ะ
หาก่อนสิ
มันพูดของฉันคนเดียว ว่าที่ตักข้าว แล้วมันก็บอกว่าอยู่นี่อยู่นี่
เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องแล้ว
มาเคลียร์
ไม่ต้องนานก็ได้พี่ขอแค่ต่อ
มีอะไรลงใช่ไหม ใช่ เอานั้นก็ได้ค่ะพี่ บอกแล้วพี่สาวดีอยู่แล้วมาทั้งฉันฉันก็ลนลานสั่น
ไม่ลนไม่ลน ไม่ต้องลน อ่ะ ไปเลย
ด่างออก
<laughs> ลีลา
เก่งจะหลุดด่าง
<laughs>